มาแล้วนะกับสีซันไลท์เฮ้ยนั่นมันน้ำยาล้างจานสีซันไลท์นะครับ หรือสีขาวมุกสวยๆ หนังปลาทูแบบนี้นี่เอง คันนี้คือ HRV รุ่น หนึ่งจุดห้า eHEV ตัวท็อปสุด อาร์ เอส นะทุกคน มาดูตัวรถกันครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า eHEV นี่มันประหยัดน้ำมันเนาะ นี่ดู body รถก่อนเลย หัวน็อตเป็นไง ไม่ขยับเลยนะ รับประกันโครงสร้างรถให้ครับว่ามันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา ระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆเนี่ยออกรถไปก็สบายใจได้ เพราะมี warranty คุ้มครองจากศูนย์ Honda นะครับ เข้าศูนย์ได้ทุกศูนย์ของ Honda เลยถ้ารถมีปัญหาขึ้นมาจริงๆนะครับ มาดูตัวรถกันต่อคันนี้ตัวรถปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับทุกคนมาดูตัวรถกันนี่ล้อแม็กสวยๆสีรถสวยๆ พอโดนแสงแล้วมันจะเป็นประกายแบบว่ามุกๆหน่อยมันไม่ได้ขาวจัดนะ มันเป็นขาว reflect เออมันมีขาว reflect ด้วยนะ นี่ภายในนี่ครับเบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดง เบาะปรับไฟฟ้า มีไฟส่องใต้เท้าสีขาวมาให้ ออปชั่นครบครับ Honda Sensing เบรกอัตโนมัติ หนึ่ง พวงมาลัยเวลารถออกนอกเลนระบบนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ Paddle Shift มีพร้อมเลขไมล์ครับ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสาม กิโลเท่านั้นเอง หน้าจอของเขาเชื่อมต่อ Apple CarPlay ดู map เวลาเดินทางไกลได้เลยนะ แล้วนี่มีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายด้วยนะ ก็คือวางโทรศัพท์ไปแบบนี้ชาร์จแบตได้เลยนะครับ โหมดเนี่ยมีให้ปรับ สาม โหมด Sport Normal Eco และก็นี่มีโหมดลงทางลาดชันด้วยนะ เวลาขึ้นเขาลงห้วยจะได้ถนอมเกียร์นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ทุกอย่างครบแล้วดู นี่ความไฮโซโก้เก๋อ่ะมันก็ต้องเปิดสลูปหน่อยหรือเปล่าเวลาขับรถอ่ะเฮ้ยมาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะครับ รับประกันเลยว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา ถ้าใครไม่สบายใจนะ สามารถนำทีมช่างมาตรวจสอบรถเราได้เลยนะ เรายินดีมากๆนะครับอ่ะดูฝั่งนี้เบาะหลังเป็นไง กิ๊บเลยไหมกิ๊บเลยนะ มีแอร์หลังให้พร้อมนะครับ แล้วดูโครงสร้างตรงนี้ นี่เม็ดอาร์คชัดเจนเดิมๆต้องแบบนี้นะครับ ไปดูด้านท้ายกันดีกว่า ด้านท้ายตัวท็อป อาร์ เอส นี่ไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้ เซ็นเซอร์ถอยมีครบ กล้องถอยมีให้นะครับ และเปิดท้ายแบบระบบฝาท้ายไฟฟ้า หรือว่าจะ kick sensor ก็ได้ นี่ก็คือส่วนในพื้นที่เก็บของ เอ้ย อันนี้อ่ะ อันนี้ไม่ได้นะแบบนี้ ถ้าแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อสั่งให้ลูกค้าเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเนาะ จริงๆมันควรจะมี มันจะเป็นที่บังสัมภาระนะครับ มันควรมีเนาะ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวครับ ออกรถกับเรา เดี๋ยวเราจัดการให้อะเวลาพับเบาะมันก็จะเรียบแบบนี้เลย นี่คือข้อดีของ HRV มันเป็นรถอเนกประสงค์เนอะสไตล์รถ crossover ครับ มันไปไหนมาไหนได้สะดวกใช้ในเมืองก็ได้ขับออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ในราคาค่าตัวเบามาก คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และถ้าใครอยากผ่อนแบบฟรีดาวน์เนอะก็จะตกผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นหกพัน บาท อ่ะคร่าวๆนะครับ หมื่นหกพัน บาท แต่ถ้าใครจะซื้อเงินสดนะ มี แวต ไหมมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ แต่เดี๋ยวผมจ่ายค่า แวต ให้ ลูกค้าไม่ต้องจ่าย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จบราคานี้เอารถกลับบ้านพร้อมกับเล่มทะเบียนได้เลยนะ มาดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้กันต่อ เห็นไหมรถสวยงามนะครับ ถ้าไม่สบายใจอย่างที่บอกย้ำเลยนะ ถ้าไม่สบายใจเราให้นำทีมช่างมาตรวจสอบได้เลย ยินดีมากๆครับ เพราะเรามั่นใจในคุณภาพของเราเนาะว่ารถ